การสมัครนะครับก็เข้ามา nuskin ดอท คอม นะครับแล้วกดคำว่า sign up today นะครับคือเรียกพอเข้ามาปุ๊บอะครับ มันจะเป็นขีด สาม ขีดใช่ไหมครับ รูปแฮมเบอร์เกอร์นะครับ แล้วก็กดคำว่า sign up today นะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษหรือว่าลงทะเบียนนะครับ สมาชิกใหม่นะครับ แล้วก็เลือกสมัครตัวแทนนะครับ หรือว่า brand affiliate นะครับ เพราะว่าจะได้ราคาสมาชิกนะครับ เสร็จแล้วก็มาที่ Sponsor Brand Affiliate ไอ ดี นะครับ ก็ของที่เนี่ยก็จะใส่ ที เอช นะครับ นะครับ คนที่เป็นคนแนะนำนะครับ ซี เอช ศูนย์ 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 นะครับ ขออนุญาตดูนะครับ ห้า สาม เก้า สี่ เก้า ครับ ห้า สาม เก้า สี่ เก้า นะครับ แล้วกดค้นหา พอกดค้นหาก็จะเป็นขึ้นชื่อของรหัสสปอนเซอร์ แล้วกดคำว่า next หรือว่าถัดไปนะครับ หลังจากนั้นก็กรอกชื่อนามสกุลภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ กรอกวันเดือนปีเกิดนะครับกรอกที่อยู่ในการจัดส่งนะครับ แล้วก็รหัสแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับอ่าฮะแล้วก็นะครับเลขบัตรประชาชนอีเมล address แล้วก็สร้าง password นะครับ ในนี้นะครับก็จะต้องมีตัวอักษรพิเศษด้วยนะครับ ที่ผมปกติจะใช้จะใช้อย่างเงี้ยครับ T Thailand ตัวใหญ่ H ฮ่องกงตัวเล็กนะครับ แล้วก็เป็น star นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ โอเค มันก็จะขึ้นว่า password ของเราอะครับ โอเคมากนะครับ แล้วก็ติ๊กนะครับว่ายอมรับทุกอย่างนะครับ แล้วก็ติ๊ก Marketing Email แล้วก็ Enjoy Reward ถ้า Enjoy Reward เนี่ยจะเป็นตัวที่สำหรับสะสมนะครับ ทุกๆการที่เราซื้อสินค้า พันหกร้อย บาท เราจะได้ cashback กลับมา ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือ พันหกร้อย จะได้กลับมา แปดสิบ บาท แต่ถ้าเรามีการสมัครสินค้ากินใช้ต่อเนื่องนะครับ หรือว่าเขาเรียกว่าโปรแกรม เอ อาร์ โอ เราจะได้ cashback กลับมาคือ สิบเปอร์เซ็นต์คือ ร้อยหกสิบ บาทนะครับ เสร็จแล้วก็กดสร้าง Account นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้ Account Number ของเรานะครับ หลังจากนั้นก็สามารถสั่งซื้อสินค้าในราคาสมาชิกได้เลยนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ